นางคุ้ม นางคุ้มก็แตกแล้วเพียบเลยโน่นตั้งหลายนอ นอเล็กนอน้อยพ่อให้มา นี่พ่อให้มา นี่ก็ใหญ่ นี่ก็ ก็ใหญ่ เก็บไว้ ใบอันนี้มันไม่เหี่ยว อันนี้มันไม่เหี่ยวเหลือแต่หัว นี่ใบใหญ่ ออกดอกทุกปีนะเนี่ย ออกดอกทุกปีนางคุ้มดอกเล็กดอกน้อยจะออกดอกทุกปี นี่ก็จะแตกหนอหัวมัน เป็นหัวมันหอม แตกหนอเล็กๆเล็กๆเล็กๆหนอน้อยๆหนอนี่ก็จะหนอหนอหนอ แข็ง นี่ก็จะตายเสร็จแล้ว กระถางนี้ อืม มีแค่นี้แหละหมด หมดพืชหมดพันธุ์ มีคนมาขอก็ห่วงบางทีก็ให้มั่ง ชอบใจก็ให้ไป อันนี้เศรษฐีวินสัน นี่ก็ออกดอกนะ คุ้ม ไปแล้วจ้า